คุณลูกค้าครับคุณจะแพ็คใส่กล่องเลยหรือเปล่าครับ คือว่าผมเพิ่งเอากล่องมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ใช่ครับ ผมจะแพ็คใส่กล่องฝากด้วยนะครับ ได้เลยครับคุณลูกค้า อันนี้ครับผมแพ็คให้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ เออ ไว้เจอกันใหม่นะครับ อืม เอ๊ะ
เอ้ย นี่แกน่ะได้ยินข่าวลือนั่นหรือเปล่า ฉันได้ยินด้วยนะ ว่าเจ้าเหมียวน่ะโดนเอนอกใจด้วย ส่วนเอลิสน่ะก็เอ้ย ก็น่าจะรู้ข่าวดี
เออจริงด้วย เจ้าเหมียวน่ะ โดนเอนอกใจ <laughs> เรื่องนี้ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันละเพื่อน
อ้าว นั่นเจ้าเหมียวนี่
หืมเจ้าเหมียวเหรอ
เจ้าเหมียว ฉันพูดด้วยความหวังดีนะ นายน่ะออกห่างจากเจ้าเอเถอะ พวกเขาทั้งสองคนน่ะมีความรักต่อกันอันบริสุทธิ์ นายไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาได้หรอกนะ เฮ้ย เดี๋ยวนายก็อกหักเปล่าๆอ่ะ เจ้าเอน่ะไม่รักนายหรอกนะ
นี่พูดเรื่องบ้าอะไรนะเขาน่ะรักแค่ฉันคนเดียว เขาไม่มีทางไปรักคนอื่น โอ้ยเจ้าเด็กนี่นะ เอ้ย อีกอย่าง เน่เน่เจ้าเหมียว ชิ ฉันไม่ฟังที่พวกแกพูดแล้ว ฉันจะออกไปข้างนอกหงุดหงิดจริงๆเลย รีบกลับบ้านดีกว่า ฮะ ถึงเจ้าพวกนั้นจะพูดอะไรไร้สาระก็ไม่รู้เถอะ ยังไง เอน่ะ ก็ไม่มีทางนอกใจฉัน เพราะพวกเราน่ะมั่นกันมาตั้งสามปีแล้วนี่นา แถม ฉันน่ะ ก็รักเขามากๆฉันไม่ยอม เอ๊ะ <laughs> จริงเหรอ แน่นอนสิ เออดูนั่นสิ ใครมาน่ะ เออ เจ้าเหมียว นายมาทำไม เออ ฉันบอกกี่รอบแล้ว ว่าอย่าออกมาเดินเพ่นพ่านข้างนอก และอีกอย่างนะ ทำไมถึง เออ เอ นาย อยู่กับเอลิสเหรอ เออ เออ คือ ฉันก็แค่ออกมาซื้อของขวัญน่ะ ไม่มีอะไรหรอก งั้นเหรอ งั้นก็ดีนี่ กลับเข้าไปที่บ้านได้แล้ว เออ เออ วะดูนั่นสิ ของขวัญนั่นน่ะดูมีมูลค่ามากเลยนะ เฮ้ย ถึงจะมีมูลค่าแต่แค่แค่นิดเดียวนั่นแหละ ยังไงก็ เอ๊ะแต่ เดี๋ยวฉันค่อยซื้อให้ เออของขวัญนี่เหรอ อืม งั้นฉันกลับก่อน ฮ่า ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กันนะ แต่ก็คงมาเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ ยังไงพวกเราสามคนก็เป็นเพื่อนกัน เอาล่ะ อยู่ตรงนี้นะ เออ ดีใจจริงๆเลย ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้ว เอต้องดีใจแน่ๆ เพราะสิ่งสิ่งนี้น่ะ มันสวยงามมากๆเลย แถม อืม เดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้ดีกว่า เมื่อไหร่เอจะกลับมาบ้านเนี่ย ออกไปอยู่ข้างนอก ก็ควรที่จะรีบกลับไม่ใช่หรอ อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว เออ ในที่สุดกว่าจะกลับมาถึงบ้าน นี่เอลิส นายน่ะก็เข้ามาข้างในก่อนสิ เข้าใจแล้วนะเฮ้ย เออจะว่าไป เอ๊ะ ไอ้เจ้านั่นทำไมถึงไม่ไปนอนดีๆล่ะเนี่ย เออจะว่าไปแล้วคนปลุกเขาดีไหมเนี่ยแล้วฉันจะปลุกแล้วนะ เน่เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว มีเจ้าเหมียวเอ้ยตื่นสิ เออเอ๊ะ โอ้ยกว่าจะตื่นได้นะเจ้าเหมียว เออไง เออนายก็มาด้วยเหรอ เออเออคุณสามี คุณกลับมาบ้านแล้ว ดีใจจังเลย ว่าแต่ คุณพาเอลิสกลับมาด้วยอีกแล้วเหรอ ไอ้ยฉันกลับมาบ้านแล้วทำไมล่ะ อีกอย่าง ฉันก็อยู่ที่นี่ตลอดอยู่แล้ว อืม เอองั้นเหรอ แต่นี่มันบ้านฉันกับสามีนะ โอ้ยยายนี่ไม่รู้อะไรเลย เอ๊ะ อะไรของเธอ ช่างเถอะน่าอ๋อ ใช่สิ อีกอย่าง นายน่ะก็นอนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ฉันจะพาเอลิสขึ้นไปบนห้อง อีกอย่าง นายก็คงไม่จำเป็นต้องนอนบนเตียงใช่ไหม เอ่อ อะไรนะ แต่ยังไงนั่นมันเตียงผมกับคุณไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นอนอยู่ตรงนี้แหละ ขึ้นไปกันเถอะเอลิส เข้าใจแล้วน่า เออเออทำไมเขาถึงทำแบบนั้นใส่ฉัน แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไง เขาก็คง เออ เอลิสก็เป็นเพื่อนนี่นะ จะปล่อยให้นอนห้องนั่งเล่นก็ไม่ได้ ฉันก็ต้องอดทนเอาไว้ เพราะยังไง ฉันก็ อืม แต่ยังไงซะ เมื่อคิดดีๆแล้ว ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยยิ้มตอนอยู่กับฉันเลยนี่ แล้วทำไมเอลิสถึงบอกว่าที่นี่เป็นบ้านของเธอได้ล่ะ ฉันน่ะก็เป็นคนออกเงินซื้อพร้อมกับสามีนะ แล้วมันจะไปเป็นบ้านของเธอได้ยังไง ฮึฮึทำไมมันไม่ยุติธรรมแบบนี้ ทำไมเอลิสถึงได้อยู่กับสามีของฉัน ทั้งที่เธอก็ไม่ใช่ฉัน ทำไม ทำไมกัน ฮึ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 ยังไงซะ ฉันก็ไม่ควรร้องไห้แบบนี้ก็จริง แต่ฉันก็เจ็บปวดมากเกินกว่าแล้ว รีบนอนดีกว่า เดี๋ยวตอนเช้ายังต้องทำอาหารอยู่ เออ สามีตื่นแล้วเหรอ เอ๊มาทานอะไรหน่อยซิดูสิว่าฉันน่ะทำสปาเกตตี้ไว้ด้วยนะ นี่แล้วทำไมถึงมีแค่สองจานล่ะ นี่นายอย่าบอกนะ ว่านายคิดว่าตื่นเช้ามาเอลิสจะออกไปข้างนอกเลยนะ เฮ้ย นี่นายมีสติอยู่ไหมเนี่ย เอ๊ะมมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเหรอ ปกติตอนเช้า เอ้ย ก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว เอลิสน่ะจะกินข้าวอยู่ที่บ้านเรา ใจเย็นก่อนเถอะนะเอ้ย ยังไง ถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วฉันออกไปกินข้าวข้างนอกก็ได้ ไปกันเถอะ อืม เดี๋ยวฉันไปส่งนะ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันไปบริษัทนายด้วยนะ เออ ฉัน ก็ต้องกินข้าวคนเดียวอีกแล้วเหรอ ช่างเถอะ มันก็คงไม่เป็นไร เพราะยังไงฉันก็ชินกับมันแล้ว สุดท้าย เขาก็ออกไปข้างนอกเหมือนเดิมสินะ ฉันไม่สามารถห้ามเขาได้เลย เหมือนกับทุกครั้ง เออ กินเสร็จแล้วก็จานไปล้างดีกว่า เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้องอันนั้น ส่วนของสามีเอาไว้ในตู้เย็นให้แล้วกัน อืม ตู้เย็นก็ยังว่างเปล่าเหมือนเดิมเลย อีกเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกแล้วดิ <laughs> ยังไง ฉันก็ต้องทำตัวเป็นภรรยาที่ดีหน่อย เอาละ เดี๋ยวจะเอาจานไปล้างก่อนจะดีกว่า อ่าฮะ อืม สิ่งล้างจานอ่าอยู่ตรงนี้นี่เอง ทางที่เป็นบ้านตัวเองก็ยังจำทางไม่ค่อยได้เลยแฮะ อ่า เอาล่ะ เดี๋ยวตอนล้างจานเสร็จ เออฮะ อืม ติ้งติง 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 เอ๊ะ ใครโทรมากันล่ะเนี่ย เออ ฮัลโหล เอ๊ะ พี่เองเหรอ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงพี่นานเลย เออ ไม่ครับ เขาไม่ได้พาใครมาบ้านเลยนะ เออ พี่อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ ยังไงผมน่ะก็เป็นภรรยาของเขานะ พี่ เออ ผมรู้ อีกอย่างช่วงคริสต์มาสนี้ผมไม่กลับบ้านนะ เพราะว่าผมจะอยู่ฉลองนะ โอเค ฮ่า พี่โทรมาหาฉันอีกแล้ว แต่ฉันก็เข้าใจนั่นแหละ เพราะยังไงมันก็ อืม เออ คือว่า อ่ะไง โอ้เธอเองเหรอ เอาอาหารมาให้ท่านประธานอีกแล้วสินะ เอ๋ร้องไห้ทำไมล่ะ หรือว่า เออ เออไม่มีอะไรครับ คือผมเอาอาหารมาให้ท่านประธานเหมือนเดิมนั่นแหละ เออ ฝากคุณเอาไปให้เขาหน่อยนะ ผมต้องกลับแล้ว ขอบคุณพี่สาวที่เอาอาหารไปให้ท่านประธานตลอดนะครับ ผมไปก่อนละ เฮ้ย เด็กคนนั้นจะรู้หรือเปล่าเนี่ย ว่าท่านประธานน่ะ ช่างเถอะรีบไปให้ดีกว่า เอ่อ ขอโทษนะคะท่านประธาน คือว่า เอ่อ มีคนเอาอาหารมาให้ท่านนะคะ เอ่อ คือฉันไม่รู้ว่าอาหารเป็นอะไรหรอกนะคะ แต่มันดูน่ากินมากเลยค่ะ งั้นเหรอ เออ เอามานี่ แล้วเธอก็ออกไปได้แล้ว เข้าใจใช่ไหม เออ เข้าเข้าใจแล้วค่ะ ฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ เออ อืม นี่ ฉันได้ยินว่าเธอยังบ่นว่าหิวหลังจากที่กินข้าวตอนเช้าน่ะ เอา นี่ไปกินนะ เออ ฉันไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ชิ คิดว่าฉันอยากจะกินของแบบนี้เหรอ เฮ้ย แค่ได้กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกอยู่แล้ว ฮึ ยังไง ฉันคิดว่าตอนนายเลิกงาน นายค่อยพาฉันไปหาอะไรกินดีกว่าว่าไหม ยังไงมันก็น่าจะอร่อยกว่า นั่นสินะ อาหารนั่นก็ไม่น่ากินขนาดนั้น รสชาติก็แย่ แถมยังไม่เห็นจะน่ากินเลย เฮ้อ ใครกันที่มันจะอยากกินอาหารแบบนั้นน่ะ ว่างั้นไหม เออ เอลิส เอ้า นายเรียกชื่อฉันด้วย ดีใจจริงๆเลย